สภา น้องรักดักกี้ เฮ้ยเฮ้ย น้องก้อยมีดคืออะไร
ไปเลย แล้วที่ขับรถกันแล้วขับไปอะไร
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่
ไร่ภูกองฮิวค่ะ
เออ
ตอนนี้เราก็จะไป
ไป
ดูคาเฟ่กันนะคะ
<laughs> เลิศนี่เราก็คือก็ก็คือเราแบบเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าเสียค่าเข้าปะแต่ว่าไม่น่าจะแต่ตอนนี้เราถึงแล้ว <laughs> มีต้นอะไรต้นอะไร
เต้ยคิดจะมา
ต้นคริสต์มาส เออได้ดู ได้อีกหลายงานอยู่มึง
เรามาเที่ยว
เออวันนี้เขาก็เที่ยวเกาหลี เออ
จุดจำหน่ายบัตรค่ะ
เฮ้ยแล้วนี่นะอันนี้มุดอะไรคะ เฮ้ยแกก็เกิน ถูกไหม
เราไม่ถ่ายอันเดียวเราถ่ายกันหรอ
สภาไปชม กระเทย เอ้ยไม่ใช่ ชมอะไร ดอกไม้ไง เฮ้ยเป็น feel แบลเหรอแกเอาการมันจะเป็น feel แบลเหรอ
ใช่เราเป็นแบบ
มันจะเป็น feel แบลปะเออแบบแบลแบบแอบแบลเราต้องไปไหนก่อน
ไม่แต่
ตอนนี้ก็สวยนะแต่
ฟิวนั่งทานข้าวง่าย
มองทุ่งลาเวนเดอร์
มันลาเวนเดอร์มันตอแหลดีอะชอบ
เฮ้ยเฮ้ยมึงตรงนี้ได้เลย
เฮ้ย เอออุ้ย feel ลูกคุณนะคะ กินข้าวกับลานดอกไม้นะคะเราใส่ชุดสีเขียวมา มันก็จะเป็น feel feel แบบ feel feel แบบ feel feel แบบนะคะ
มาถ่ายอะไรกันนะกันน่ะ
เฮ้ย เราเป็นดาราเราก็ต้องแบบ
วิธีเซเลบ
เออ เราเป็นเซเลบเราเป็นเซเลบวอมพอปะเอ้ยใช่ไหม
อุ้ยดอกไม้นั่นสวย แม่ที่ไหน
ไปต่อมึงใส่กระเป๋าแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใส่แล้ว
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ถ่ายรูปไม่ต้องใส่
โอ้ยก็สิมาหอดแสงกับเบิร์ดพอดีเอา
ได้อยู่จริงๆฉันก็ว่าจริง
อะไรที่ลดได้แล้วก็ลดดี
เพราะว่า
เราจะกินแล้ว
ซบเท่านั้นเฮ้ยมันสวยนะเอ้ยองุ่นอยู่ตรงนู้น
วันนี้งบห้าร้อย
ตอนนี้งบห้าร้อยหรอ
เราจะสิบลัง
เออ
ใช่กินเบียร์มันสบายมาก
กิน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 หมดเลยอุ้ยกูชอบ
มันหวาน
ชอบ
อุ้ยออกกันสวยจังเราวันนี้
เออจริงมึง ก็จะเป็นแบบเออแต่บ้านเราเนี่ยสวย
เออเขาเก็บองุ่นกันนะนั่นนะ
แล้วก็องุ่นจะอยู่ตรงนู้น แต่ก็แอบกินได้ปะ วันนี้เราพาคุณหนูมาเดิน สวนนะคะคุณหนูออกกัส
ปล่อยเหรอ
มึงเอออีว่ามันมีสวนสัตว์ด้วยอีว่าอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ทุกคน เฮ้ยทุกคนเราจะวานมาปล่อยใช่ไหม
เออเราจะเอาว่านมาปล่อย เฮ้ย เออเปิดบ้านกลับบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีขาวนึกว่าบักโส แต่นี่มันเป็นห่านมันไม่ใช่แมว แล้วก็ตุ๋ยแล้วก็ตุ๋ยกระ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 ตุ๋ยเฮ้ย
โอ้ยโทรศัพท์ขึ้นแล้วอ่ะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแพนด้าปะเนี่ย
มีแกบูลลี่น้องอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง น้องพี่ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ น้องขอถ่ายรูปนะคะหนูเป็นดารานะคะลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารัก
โอ้ยยืนด้วย
เฮ้ยน่ารักอะน่ารักน่ารักน่ารัก ไหน มันกัดกันนี่ไงมันอันนี้กัน
ไปดู
เฮ้ยน้องกระตุย อะไรไงมาดากัสการ์ แก
อันนี้แรดย้ายดูดิ
<laughs> เอออันนี้จริงอันนี้อันนี้สัตว์หายาก อันนี้สัตว์หายากอยู่ตรงนี้
หวัดดียายกูเลยทุกคน
ปะเนี่ย
เฮ้ยแกเป็นโพนี่ปะเนี่ยยูนิคอร์น
เฮ้ย โพนี่ปะ โพนี่ปะ
โพนี่ค่ะ
โพนี่ปะเดี๋ยว
กูก็ไม่ถึงเลยพวกวันวะ
ทำปุ๋ยปะ
นั่นอันนั้นไงคือที่เขาไปปั่นจักรยาน
กูไปดูกูปั่น
มีเท่านี้แหละ
อันนี้แล้วนี่อะไรอ่ะ
Little Pony
อืม little ด้วยอันนี้อะไรคะ
อันนี้แมว
อันนี้อะไรคะ
แมวเป้า
เออเออเออเฮ้ย
ถ่ายใกล้ดิมันเหยื่อ
เฮ้ย
แมวเป้า
แกก็แรง
ถ่ายใกล้ดิมันเหยื่อ
วีนเพื่อ
แพ้เหมือนแพ้บ้างอ่ะ
แล้วแกจะลีนวีนเพื่อเฮ้ย
แบะ
อุ้ยแบะ
แพ้นู่นนะ
อ๋ออ๋อนึกว่า เฮ้ยแกจะวีนไหมอ่ะเฮ้ยเออ
เฮ้ยมีเสือด้วยเหรอ
ไลออน ไลออน
มันน่ากลัวแต่มันน่ารัก
เอ๊ะ อยากเลี้ยงว่ะเฮ้ย แก
หาอีแดงไม่เจอขึ้นแดงของมัน
แก แกสนใจเราหน่อยติเฮ้ย มันวีน แกสนใจสนใจเราต่อยดี
แกแกแกพี่แกชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไลออน
เอออุ้ยแต่สีสวยนะชอบ เอ้ยพี่คะ
อย่ากระโดดมานะ
พี่คะ พี่หายใจแรงมากเลยเอ้ยเสียงนะ
ใครนะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
โปโย
เออ เอา เอ้ย
มันเห็นอะไรแปลกๆ
เสียงดังกว่าอีดอก เสียงดังไหม มึงเสียงดังไหมเฮ้ย รำคาญมันวะ น้องลักกี้ลักกี้ ลักกี้เฮ้ย เฮ้ยเออลงไปแล้ว
จะเรียกอะไรนักหนา
แกลงไปมันก็มีแต่ขี้ดินนะ
เฮ้ยย่าอย่าฟู
แต่ผอมมากเลย
ไม่ผอมอ่ะ
เล่นหางตัวเองหนึ่ง
เออเออเออแกทำท่ายากไปแล้ว
เออเออเออ เออ เออมันดูเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย อีนกนี้กูต้มกินแน่ กูต้มมึงกินแน่เซอร์โก
มันไม่ได้อยู่ที่ของมันเลย
เฮ้ยเฮ้ย น้องก็รีบเกินน่ะ
อุ้ย หน้าเหมือนใครเนี่ย
น่าเหมือนมึงอะ
หน้าเหมือนเดียวกัส
เฮ้ยเอา
แก อีบ้าอีสัตว์
<laughs> เฮ้ยแกก็แรง แกก็แรงเตาฟุก ไอ้ฟุกเฮ้ยฟุก ฟุกเฮ้ยไปอยู่ไหนทำไมอะ
เฮ้ยแกก็เจอ
สิงละโจละโจละติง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 ละโจเพลงใหม่ กูสร้างเอง
เออกูรับ
เออ
นี่คืออะไรนั่น
เฮ้ยเฮ้ยมันชนกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีก เอา แกก็มองแรงเกินแกจะแรงเพื่อเฮ้ยเฮ้ยแกจะแรงเพื่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อมันตามอาหารอ๋อรู้แล้วทำไมตามกู น้องให้อาหารเหรอคะ น้องตาแดงมากเฮ้ยเฮ้ย
แกเราไม่มีอาหารมาให้หรอกนะ
เอามันไม่ขอเด็ก
จะได้รูปนี้แต่บ้านอันนี้
มูดมูดมูด
มันก็แย่ให้ตรงดิมันจะกินนะ
นี่มันออกมาไม่ได้เหรอเออเออ
มึงก็ให้ไก่โพด
มึงบอกกูอิ่มแล้วไม่ต้องมาให้
เอาไม่แดกแล้ว
ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
<laughs> ไม่แดกแล้ว
กินไม่กิน
มันจืดแล้ว ก็จะมีสวนสัตว์เนาะแล้วก็สวนดอกไม้แล้วก็มีสวนน้ำด้วยอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสวนน้ำมันสวยไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหิวเพราะว่าตอนนี้
อุ้ยฉี่เลยอ่ะ
ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวไหม
มาก
เออยังไม่ได้กินข้าวเลยก็คือมาเลย งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูสวนน้ำต่อนะจ๊ะ อะไร บายบาย ชื่ออะไร ชื่ออะไรหรอเฮ้ย ชื่ออะไรเฮ้ย
ให้กินแค่นี้พอ
เฮ้ยชื่ออะไรอะมึงยืนแบบมันมึงยืนแบบนั้นดิ
เฮ้ยฟ้าฟ้ายืนดิ
ฟ้าฟ้ายืนแบบนั้นดินกอะไรนะ เออ เออ <laughs> ได้ <laughs> เออได้เลิก ชอบชอบชอบ เฮ้ยเฮ้ยกระโดดใหญ่เลยอะ
วันนี้แหละเราจะยืนท่านี้
เจออะไร
ยืนท่าขาเดียวนี้แหละเอาแล้วแกทำไมไม่
เออ อะไรลอง ตัวอย่าง เออ
มาทำไมออกไป
ตระกูลเดียวกันปะเนี่ย เดินเหมือนเป็ดเลยอะเอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่านกอันนั้นหรือเปล่า
นกอะไร
นกเป็ด
นกแต่แต่วะ
นกเป็ด นกเป็ด
จริงเหรอ
เออ
หรอ
เออ นกเป็ด
เฮ้ย นกยูงพูดไปเรื่อยกูอะ นกกระจอกเทศมีไข่ปะ
อุ้ยไกลไกลไกล
เฮ้ยอย่ากรีดดิ
โอ้ยสวนน้ำก็ต้องจ่ายเงินอีก
เฮ้ยอย่ากรีดอย่ากรีด
เอ้ยแต่เสียเงินจัง
เฮ้ยรำคาญเว้ย เอาการด่ามาดิ
เฮ้ย
เออ ดูเจ้าหญิงเขาโพสอย่างนั้นมึง ฟุก ฟุกนี่ดาราเจ้าหญิงเขาถ่ายเขาถ่ายรูปอย่างนี้ วันนี้เรามาเล่นชิงช้านะคะเล่นกับน้องนะคะน้องชื่ออะไรคะ น้องชื่อพัตต้าอู้ แล้วอยู่จังหวัดอะไร มาเที่ยวไกลจังอะสวยป่ะน้องว่ามันสวยไหม น้องว่าที่นี่สวยไหม จริงป่ะเออ <laughs> วันนี้เรามาโยนนะคะ
เอากระเป๋าขึ้นไปทางสัตว์
คือตก
กระเป๋าขึ้นไปแนวนั้น
อุ้ยฟ้าดีอ่ะ พี่ถ่ายได้ไหมพี่ถ่ายได้ไหมโอเคน้องอนุญาตแล้วนะคะทุกคนฉันจะเซ็นเซอร์นะคะ เอาพ่อละติ
แต่ดอกนี้
ไอ้ดูรูปดารานะคะ ไปดูในไอจีนะคะ ไอจีชื่อว่า
underscore เออ ออกัส เอ็ก วาย แซด
มึงแดดออกแล้วตรงนู้นสวยมาก
จบ ไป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 ค่ะตอนนี้เป็นไปไหนก็เป็นคนแบบถือของตลอดเลย
จะถ่ายกับลูกโป่งได้ไหม
ได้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 เอาอีว่าไปอยู่ทำไมกองนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ดอกทอง
แม่ตรงนี้สวยถ่ายให้กูหน่อย
เหี้ยอะไรเหรอ
เออ จะกลับยัง
ยัง
เออเลิศ
กำลังสนุก
กูอยากไปดูอยากปั่นจักรยานอ่ะ ใจพุทธไว้ซื้อ แอล จี บี ที เยอะ
ฉันเหนื่อยมากนะแทน
ไอ้มันคือไวคือตอน
แล้วแทนขับรถไปเลยแล้วขับไปอะไรขนาดนั้นอะ
ทำไมตอนแรกมันไวได้แต่ตอนนี้ไวไม่ได้หรอเฮ้ย เฮ้ย
แล้วขาอ่อนแล้ว
เออ
ไม่
โซ่ตกเหรอ ไม่มันตกได้หรอ
ไม่รู้
พอตึงโซ่รถตี้
อีหวานเป็นอย่าง
ว้าว
เอ้า
มันเป็นทางขวาไปดิ ว้าวว้าวกูชอบกูชอบกูชอบ
แล้ว
เหนื่อย เหนื่อยว่ะ
แล้วเราก็เหนื่อยกันนะคะทุกคน แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนล่ะ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังจะมาแล้ว ทุกคน
ตัดตัด
เราจะไปกันต่อไหมฟุ๊ก
ตัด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  ไปต่อครับ
ค่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ไปไหนอีกดี
มีควายก็ว่าถ่ายอะไร มาออกการคืน
ไปไหนอะ
ไปต่ออีกได้ ข้างใน
ทางนู้นเหรอ
ใช่ เออ
ยอกันร้อง
อ่า
ยอกันร้องทำไม
เฮ้ย เฮ้ยมันหนักเฮ้ยพี่
เอ้ย คุณเมีย
พี่ ออกการ ไอ้มึงลงมาปั่นเลย มาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเออ
จะอยู่ปะ
เออไป เออ
เมื่อไรให้เจ้าหญิงปั่นรถอ่ะ ด้วย เดน เดน
เออ ไปสู้เขาดิคือเออละเออโหปั่นมาทางนี้เหรอกูเมื่อย
โอ้
ผมมีหองให้เหยียบพร้อมบ่
ชีวิตว่ามีหมองให้กูเหยียบสัก
หามึงเอ้ย อู้ มันเมื่อยเดี๋ยวบ่เมื่อยแล้ว มันไปไหนแมนตี้ ฮะ กูเห็นมันมีข้างบนด้วยอ่ะ ว้าวไปเลยค่ะ เออเออเออซับเออเออ
ก็มีก็มี
เฮ้ยเปิดอะไรด้วยเปิดอะไรด้วยปันปันปันเออซับซับ
เออ
เออ
เออเลิศเลิศเลิศ
วันนี้มาแสดงกับโซอี้
เอ้ยเลย
อีว่าอีสัตว์อีว่าตามมา
เอาดิ เอาดิ
เออไปไป
เอาดิ
ไปไป กูชอบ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 
แล้วไปไหนได้ไปไล่องุ่นเหรอ
ได้เหมือนกันเออไปไปได้เหมือนกัน
ไปไล่องุ่นกัน
เฮ้ยอ๋อเป็นรถว่ะ
แล้วเราสับอะไรขนาดนั้น
อย่าไปยอมนะ
ตามไม่ทันละ
เฮ้ย อีบ้าอยู่ไหน อีบ้า
เอาดิ
กูไม่ยอม
อีบ้าดิ อีบ้าดิ
กูไม่ยอม
เอาดินะ
กูไม่ยอมหรอก กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม
โต๊ะนั่นน่ะ
สี่ไหมออกัส
ไม่ไม่
ไป มีไหม เอาไว้ เฮ้ยมึงก็
กูบอกให้ไม่โอนมาให้อยู่
ทำลายหน่อยทำลายอะลายอะรู้จักไหม ส้มกูอะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลง
ว่าเขาเป็นใครว่าว่ามองกูปะ